สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องรูปคลี่ค่ะ รูปคลี่ของทรงกระบอกกรวยปริซึมแล้วก็พีระมิดนะคะ ของน้องๆระดับชั้นป.6 เรื่องนี้นะคะไม่ยากสนุกด้วยนะคะ มาดูกัน รูปคลี่ของรูปเลขาคณิต3มิตินะคะ เขาบอกว่าพิจารณาลักษณะและจำนวนหน้าของรูปเลขาคณิต3มิติ รูปนี้รูปแรกเลยจำได้ไหมว่ามันคืออะไรจำได้ไหมคะ มันก็คือปริซึมสามเหลี่ยมถูกไหมปริซึมสามเหลี่ยมจะประกอบไปด้วยรูปเลขาคณิต2มิติอะไรบ้างคะน้องๆ รูปสามเหลี่ยมสีเขียวถูกไหมคะมี2รูป โอเคไหมแล้วก็หน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะมีกี่รูปจำได้ไหมคะ มีทั้งหมด3รูปนั่นเอง โอเคไหมอันนี้คือปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้ เล็กๆหน่อย2อันที่เป็นหน้าตัด นะคะแล้วก็ หน้าข้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้ายาวๆหน่อย ทั้งหมด4อัน โอเคนะเข้าใจนะคะมาอันถัดไป อันถัดไปเป็น อะไรเป็นปริซึมถูกไหมคะปริซึมอะไรปริซึมห้าเหลี่ยม เราก็จะมาวาดรูปห้าเหลี่ยม มีทั้งหมดกี่รูปคะ2รูปใช่ไหมคะแล้วก็มีรูปสี่เหลี่ยมกี่รูปมีทั้งหมด5รูป โอเคไหมครูดาวเขียนแบบนี้นะเข้าใจนะคะอันนี้มี2รูปอันนี้มี5รูปเนาะอันนี้เป็นรูปอะไร เป็นรูปทรงอะไรคะเป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม นะคะพีระมิดฐานห้าเหลี่ยม ดูเป็นห้าเหลี่ยมไหมน้องๆต้องจินตนาการนะคะน้องๆจินตนาการ ศิลปะครูดาวนี่เกรด4เลยนะคะ นี่นะคะห้าเหลี่ยมนะคะ มีอยู่1รูปเนาะและรูปสามเหลี่ยมมีกี่รูปคะ สามเหลี่ยมมีสามเหลี่ยม มีอยู่ทั้งหมด5รูปนั่นเอง อันนี้เป็นพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมโอเคนะ ทีนี้เขาบอกว่า เราเขาให้รูปมาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นรูปเลขา3มิติ อะไรรูปเลขาคณิต3มิติอะไรนะคะน้องๆพอจะมองออกไหม มีรูปสี่เหลี่ยม2รูปที่เป็นคล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้า4รูปมันก็คือปริซึมถูกไหมคะปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองหน้าตาคร่าวๆนะคะก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ โอเคไหมปริซึมนะคะประมาณนี้นะคะอันนี้มีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่รูปเนี่ย1 2 3 4 5 6มี6รูปนะคะแสดงว่ามันเท่ากันทุกด้านเลยมันก็คือทรงลูกบาศก์นั่นเอง ก็คือด้านทุกด้านเท่ากันปึ๊บ เนี่ยค่ะโดยประมาณนะคะ รูปสามเหลี่ยมมี4รูป มันจะเป็นรูปอะไรนะ4รูปเนี่ยมันก็เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเอง พีระมิด ฐานสามเหลี่ยม โอเคนะ เพราะว่ามีอันนึงเป็นฐานอีก3อันเป็นหน้าข้างโอเคนะคะ เขาบอกว่ารูปนี้คืออะไรเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติอะไร มีรูป สี่เหลี่ยม1อันและ มีรูปสามเหลี่ยม4อันแสดงว่ามันต้องเป็นรูปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ พีระมิด ฐาน สี่เหลี่ยม โอเคนะ รูปนี้นะคะ2อันนี้เป็น นำมาประกอบกันเป็นรูปเดียวกันนะคะแต่ว่าจะแยกสีให้น้องๆมองได้ชัดเจนเนาะ อันนี้คือหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมคะอันนี้คือหน้าข้างน้องๆดูนะพี่ดาวจะ ประกอบมันให้มันอยู่ติดกับด้านนี้ ส่วนด้านนี้เนี่ย ติดกับด้านนี้ โอเคไหม ส่วนด้านนี้นะคะ จะติดอยู่กับด้านล่าง ส่วนด้านนี้ จะติดอยู่กับด้านบนเพราะว่าตรงนี้มันแคบกว่าเห็นไหมมันแคบกว่ามันจะต่อกันเป็นด้านบนตรงนี้โอเคไหมคะ มันคือรูปอะไรรวมกันแล้วกลายเป็นอะไร กลายเป็นปริซึม สี่เหลี่ยมนั่นเอง เพราะว่าหน้าข้างมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูโอเคนะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยม อันนี้ล่ะเป็นรูปอะไรคะ อันนี้เป็นรูปอะไร อันนี้ก็เป็นรูปปริซึมเหมือนกัน ปริซึมอะไรคะ ปริซึมสามเหลี่ยมเพราะว่า หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็หน้าด้านข้างเนี่ยเป็นรูปสี่เหลี่ยม เนาะอันนี้ล่ะเป็นรูปอะไร เป็นรูปกรวยนั่นเองค่ะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ปุ๊บ รูปสุดท้ายเป็นรูปอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นรูปทรงกระบอกนั่นเอง นะคะให้น้องๆนึกถึงนี่เลย แกนกระดาษนะคะเห็นไหมถ้าเกิดครูดาวนะคะตัดนะคะเอากรรไกรตัดเลยแล้วก็คลี่มันออกมามันก็จะได้เป็นอันนี้ถูกไหมคะแล้วด้านบนคือเป็นกลมๆ โอเคไหม อันนี้คือทรงกระบอก อันนี้เป็นรูปคลี่ของรูปเลขาคณิต3มิติอะไรคะ รูปบาศก์นั่นเองเห็นไหมคะ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ ด้านหลัง และเนี้ยคือปิดไว้ด้านบนเนี่ยฝั่งเนี้ยคือเอาไว้ข้างบนตรงนี้เลยโอเคไหม พอเราคลี่ออกมาแล้วก็จะได้รูปนี้ค่ะ รูปถัดไป รูปคลี่ของอะไรพอจะมองออกไหมคะว่ามันคืออะไรมันก็คือปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองโอเคนะ ไม่ยากเลยเรื่องรูปคลี่เนี่ย อันนี้เป็น ทรงอะไรคะทรงกระบอกนะคะอันนี้คือแผ่น รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมก็มีฐานเป็นรูปวงกลม นี้เป็นรูปคลี่ของอะไรคะ พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะคะเพราะว่าตรงรูปสี่เหลี่ยมอันนี้คือฐานนั่นเอง ฐาน โอเคนะ รูปคลี่ของทรงกรวยนะคะเป็นรูปคลี่ของทรงกรวย ทีนี้เรามาทดสอบกันบ้างนะคะรูปเลขาคณิต2มิติแต่ละรูปเป็นรูปคลี่ของรูปเลขา3มิติชนิดใด พร้อมยังเรามาตอบนะคะครูดาวนับ1 2 3แล้วตอบเลยนะรูปแรก1 2 3มันคืออะไรคะ เป็นรูปพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมนั่นเองเพราะว่ามันมีห้าเหลี่ยมนี่ไง1 2 3 4 5นะคะแล้วตรงนี้ มันแบอยู่ใช่ไหมก็ปุบขึ้นมากลายเป็น พีระมิดนะคะ รูปที่2ตอบว่าเป็นอะไรคะ1 2 3เป็นอะไรคะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ รูปที่3เป็นอะไรคะตอบ1 2 3คืออะไรคะ เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะ ตรงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นฐานนะคะแล้วฝั่งอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ประกบขึ้นมาเป็นยอดนะคะ รูปนี้ล่ะ1 2 3มันคืออะไร ปริซึมสามเหลี่ยมค่ะรูปนี้ล่ะ รูปนี้คือรูปอะไร1 2 3ตอบค่ะรูปนี้คือรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมค่ะก็คือจะมีส่วนหนึ่งเป็นฐานนะคะ อีกด้านหนึ่งอีก3ด้านที่เหลือเป็นด้านข้างนะคะรูปนี้ล่ะ รูปนี้เป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นฐานเนาะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับเรื่องรูปคลี่นะคะของรูปทรงต่างๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ